ตักแล้วนะครับตอนนี้ตักใส่จานหรือว่าภาชนะเพื่อนำไปเสิร์ฟนะครับ จานใหญ่ให้เยอะนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ
Wow.
ใส่เท่าไหร่ไม่พอนะครับ นี่ครับ ใช้ไฟแสงสว่างจาก หัวซองนะครับ ตีสองครับตอนนี้ขณะนี้ตีสองนะครับ ลงมาเตรียมเตรียมอาหารนะครับนี่ครับส่องสว่างก็มีนะครับไม่พอนะครับ ยังใช้ไฟหัวซองนะครับการทำอาหาร เน้นทุกมิตินะครับ นี่ก็จะนำไปลาบอีสานครับลวนก่อนนะครับไม่ได้ต้มนะครับ ครับผมนี่ก็คือ ลาบอีสานนะครับลาบอีสานหมู กระทะยักษ์กระทะใหญ่เลยนะครับนี่ ลวนหมูให้สุกนะครับมีทั้งเครื่องในมีตับ มีหนังหมูมีไส้หมูนะครับ
Wow.
เดี๋ยวมาปรุงรสกันนะครับ วันนี้ เยอะแยะมากมายนะครับ ครับผม ตรงปกไม่จกตาครับ อาหารครัวกุ๊กเสเป็นไงครับสุดอลังการยิ่งใหญ่นะครับ นี่ก็คือปลาดุกฟู
Wow.
ส่วนนี้ก็ปลาทอดสมุนไพรนะครับ ตอนนี้แขกเหลือก็จะเอาข้าวผัดก่อนนะครับผม มันจะได้ก็ข้าวผัด เมนูนู่นนะครับออเดิร์ฟ เป็นแถวนะครับ ลาบอีสานในตอนนี้ใส่ข้าวคั่วแล้วสิบห้าช้อนสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสิบสองวันนี้ลาบอีสานทั้งหมดสามสิบสองโต๊ะนะครับ เป็นการจัดเลี้ยงสังสรรค์แบบโต๊ะจีนนะครับผม ข้าวคั่วเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็เป็นพริกป่นนะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับของผมเองนะครับคิดค้นช่างตักตวงทุกครั้งนะครับหนึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสองทั้งหมดสามสองโต๊ะแล้วก็ใส่พริกป่น สามสิบสองช้อนตะแกรงแล้วนี่นะครับช่างตักตวงทุกครั้งเดี๋ยวคลุกเข้านี่ก่อนแล้วค่อยเอาผักมานะ พอคั่วเรียบร้อยจากนั้นก็จะเติมด้วย น้ำปรุงนะครับน้ำปรุงรสเขย่าให้หน่อยค่ะ เราไม่รีบนะครับดอกขาเรายังไม่บานฮะ เนี่ยน้ำปรุงส่วนตรงนี้ก็จะมีน้ำปลา ผงชูรส นะครับ ใส่หมดเลยค่ะ เทลงไปแล้วนะครับชั่งตักตวงทุกครั้ง จากนั้นก็จะใส่น้ำมะนาวนะครับ นี่ครับเราก็ชั่งตักตวงมาจากบ้านนะครับงานนอกสถานที่ เอานี่เกมนี้ให้ผมหน่อย ระวังคว่ำนะคะ ข้างนอกก็จะว้าวุ่นหน่อยนะครับวุ่นวายหน่อย เทน้ำมะนาวไปแล้วครับเดี๋ยวเราชิมรสเราก็เผื่อน้ำมะนาวมาอีกหนึ่งถุงนะ หากมันไม่แซ่บนะครับลาบอีสานเขาเรียกว่าแซ่บนะครับเราก็จะเติมไปอีกนะครับ เอา ปากมาป้าผมจะคนหน่อยตอนนี้ก็คน ลาบนะครับใช้กระกระทะนะครับเออป้าจับเออขาดป้าไปคนหนึ่งไม่มีใครจับ ผมก็ถ่ายแต่วิดีโอนะครับตอนนี้เขาก็จะไล่ออกแล้วนะครับ ส่วนคุณ ช้อนช้อนช้อนให้ผมชิมหน่อยตอนนี้จะชิมแล้วครับ ดูครับ สดชื่น อร่อยมากครับครบรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน ใส่เลยครับใส่นะครับตอนนี้จะใส่ผักแล้ว ส่วนของผักมีหอมแดงหอมปั๊มเปอร์ ตักแล้วนะครับตอนนี้ตักใส่จานหรือว่าภาชนะเพื่อนำไปเสิร์ฟนะครับ เป็นไงครับน่ากินน่ารับประทานไหมครับดูครับในตักแล้วครับจานใหญ่ให้เยอะนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ใส่เท่าไหร่ไม่พอนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องครัวกุ๊กศรีทำกินได้ทำขายรวย